นี่เนาะ มื้อนี้จะมาปลดล็อค vivo ติด VIVO ID เนาะ คลิกไปเบิ่ง เชื่อม Wi-Fi นี่ติด VIVO ID เนาะ อันนี้เป็น vivo Y สามหนึ่ง S เนาะ เป็น P D สองศูนย์ห้าสี่ เป็น สิบ Snapdragon เนาะ รุ่นนี้ปกติมันเป็น Snapdragon เนาะ เราต้องได้จิ้ม Set Point แต่ว่าบังเอิญเราจิ้ม Set Point แล้วเราลองแล้วบ่ผ่านเนาะ ฉะนั้นเราจะปลดด้วยโปรแกรม อี เอ็ม ที เนาะ แต่ว่าในโปรแกรม อี เอ็ม ที มันจะมีโหมดก็คือปลดผ่านโหมด Recovery เนาะ ฉะนั้นเราปิดเครื่องเนาะ ให้มันดับแล้วก็กด Power กับเพิ่มเสียงเพื่อเข้าโหมด Recovery หรือว่าโหมด Fast Boot อ่า รอเด้มันจะขึ้นมาโหมดตัวนี้เนาะ ต้องเป็นโหมด Fast Boot เนาะ นี่ โหมด Fast Boot นะ หรือว่าโหมด Recovery เนาะ แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะ หลังจากนั้นก็เชื่อมมือถือกับคอมเราเนาะ อ่า เชื่อมสายเลย อ่า บัดนี้มาในโปรแกรมของ อี เอ็ม ที เราก็จะเลือกไปที่ Recovery Mode เนาะ แล้วก็เลือก Post Factory Reset ตัวนี้ แล้วก็รอเนาะ รอมันแล่นไป นี่เห็นบ่ นี่มือถือเรามันจะ reboot เนาะ มันจะ unlock bootloader รอ รอใจเย็น มันจะบูตไปบูตมาช่างมันเนาะ เอ๊ะ นี่ผ่านเนาะ มันบอกว่าผ่านแล้ว มันบอกว่า Factory Reset โอเคเนาะ bootloader รี รีหยัง Reset bootloader โอเค มือถือเรากำลังปิดเปิดรอเนาะบัดนี้ นี่มันจะเด้งหน้า Reset ขึ้นมาเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ รออย่างเดียว มันจะ Reset มันจะล้าง มันจะเคลียร์ มันจะ format อ่า อันรหัสหน้าจอ แล้วก็ Gmail แล้วก็ VIVO ID เนาะ ที่ของเรามันติด VIVO ID เนาะ อยู่ในระหว่างนี้มันอาจจะใช้เวลานานเนาะในการเปิดเครื่อง มันก็เหมือนกับการล้างเครื่องการ format แบบปกติทั่วไปนั่นแหละที่เราเคยเฮ็ดเนาะ ฉะนั้นมันอาจจะใช้เวลานานในการเปิด ฉะนั้นเราจะ speed ไปหรือว่าเร่งไปในตอนมันใกล้สำเร็จเลยเนาะ โอเคเนาะ เพื่อบ่ให้มันเสียเวลา โอ้ มาแล้วบัดนี้เนาะ อ่ะ เราก็เลือกภาษาอังกฤษไว้ก่อนเนาะ เลือก Agree ยอมรับ รอเบิ่ง คลิก skip ก็ได้เนาะ ถ้าว่าเบิ่งมันติดบ่ มันต้องการบ่ ปกติมันจะบ่ติดเนาะ ให้บอกบ่ติดเนาะ คลิก skip ได้ มันถามตั้งค่ารหัสหน้าจอ skip เนาะ คลิกอันนี้ คลิก อ่า skip ได้เนาะ skip เทิง มีหยัง skip ให้หมดเนาะ บ่อยากเสียเวลา อ่า skip อีก เทิงเพิ่น skip เน็กไปเนาะ ถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็เอิ้นว่าข้าม skip อีกรอบ เน้น skip อย่างเดียว นี่เลือกหน้ามันเลือกตัวใดก็ได้เนาะ นี่จุด now ใส่ อ่ะ ผ่านนะเนี่ย อ่าเช็คเบิ่งเนาะ VIVO ID เนาะ VIVO ID เราออกแล้วเนาะนี่นี่ออกแล้วเนาะเดี๋ยวจะเช็ครุ่นตัวนี้บ่เออ About Phone เทิงเนาะนี่เป็น vivo Y สาม S เนาะ Y สามสิบเอ็ด Y สามสิบเอ็ด แล้วก็ S เนาะถ้าว่าเป็นภาษาลาวมันอยากสับสนเนาะ Y สามสิบเอ็ด แต่ว่าเป็น S อีกเนาะหรือว่าเอิ้นว่า Y สามสิบเอ็ด แล้วก็ S ก็ได้ เป็น Snapdragon บ่ สี่แปดศูนย์ เนาะโอเคเนาะนี่คือผ่านเนาะวิธีการปลดล็อก ไอ ดี Oppo A เอ่อ Y สาม S แล้วก็ S โอเคจบเพียงเท่านี้เนาะ